สวัสดีค่ะ ถามกันเข้ามาเยอะเรื่องการใช้หลอดที่แถมมากับกระปุกสุญญากาศ มาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะใช้พลาสติกอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นรูปเหมือนกรวย เสียบเข้าปลายหลอดค่ะ เหลืออีกอยู่ด้านหนึ่ง เราก็เสียบแบบนี้เลยนะคะ ตามภาพค่ะ เราจะใช้ปลายส่วนนี้นะคะ ลงไปด้านล่างนะคะ ตามภาพเลยนะคะทุกคน จากนั้นปิดฝาค่ะ มาดูกันเลยว่าจะใช้งานยังไง นี่ค่ะ โอ้โหนะคะ ใช้งานแบบนี้นี่เองนะคะ ทุกคนไปทำตามได้เลยนะคะ นี่คืออุปกรณ์ที่แถมมากับกระปุกสุญญากาศค่ะ